เรามาถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ ใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ การบวกเศษส่วนนะครับ เศษส่วนก็เป็นตัวเลขอย่างหนึ่งนะ ฉะนั้นก็เอามาบวกลบคูณหารได้นะครับ ทีนี้การบวกครั้งนี้เป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เศษส่วนจะยากกว่าตัวเลขธรรมดานะครับ เพราะว่ามีทั้งเศษมีทั้งส่วน การบวกง่ายที่สุดก่อนเลยก็คือบวกที่ตัวส่วนเท่ากันนะ ดูข้างล่างนะครับ ตัวส่วนที่มันเท่ากัน เหตุผลที่มันเท่ากันเพราะว่าเมื่อมีการแบ่งนะครับ ออกเป็นส่วนๆนะครับ ออกเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ลักษณะของการที่บวกเศษส่วนเท่ากันก็คือจำนวนชิ้นที่ถูกแบ่งออกมา มันมีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ อ่า มันมีขนาดเท่ากัน มันจึงสามารถบวกกันได้ง่ายนะครับ เอาเป็นว่ายังไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากนะครับ เรามาดูกันเลยว่าลักษณะของโจทย์ปัญหาของเขาเนี่ยเขาให้มายังไงแล้วก็มีข้อสังเกตอะไรในการฝึกครั้งนี้บ้างนะครับ ข้อหนึ่งให้ทำการหาผลบวกนะครับ โดยเขาให้เศษสามส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้า สังเกตจากรูปก่อนเลยครับนะ เศษสามส่วนห้าหมายถึงมีทั้งหมดห้าส่วนนะครับ มีทั้งหมดห้าส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกระบายเอาไว้เห็นสีน้ำเงินม่วงๆตรงนี้ไหมครับ แล้วแต่หน้าจอของเราจะเห็นเป็นสีอะไรนะครับ มีการระบายเอาไว้สามส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนครับ เอามาบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้าตัวแทนด้วยตัวสีแดงนี้นะครับ สีแดงส้มๆ ซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งส่วนนะ หนึ่งส่วนนะ จากทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือมีทั้งหมดอยู่ห้าส่วนเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าส่วนห้าทั้งคู่ฉะนั้นขนาดมันเท่ากันมันก็เลยเอามาบวกกันได้เลยถูกต้องไหมอ่า ดังนั้นถ้าเราหาคำตอบครับก็คือเศษสามส่วนห้าเอามารวมกับเศษหนึ่งส่วนห้ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หรือว่ามันได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ ลองนับดูสิครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม คือเศษสามส่วนห้า อันนี้หนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนห้า เอามารวมกันแล้ว ก็คือนับทั้งหมดที่มีใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะได้สี่ส่วน จากทั้งหมดกี่ส่วนครับ จากทั้งหมดห้าส่วน ฉะนั้นคำตอบมันก็จึงได้เศษสี่ส่วนห้าครับ เศษสี่ส่วนห้า เกิดมาจากอะไรครับ การนับรวมทั้งหมดนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที่ระบายสี จากทั้งหมดกี่ส่วน จากทั้งหมด ห้า ส่วน ขอทำการระบายเอาไว้อย่างนี้นะครับ ในส่วนของสีฟ้าก็คืออันเดียวกันกับตรงนี้ครับ นี่นะ และในส่วนของสีส้มตรงนี้ครับ ก็คือส่วนนี้ครับ ขีดให้นิดดูนิดนึงก็แล้วกัน โอเค อ่ะ อันนี้เป็นนี่ครับ และนี่ก็คืออันนี้นะครับ เรามาดูข้อสังเกตเพิ่มนะครับ เวลาทำการบวกผลบวกที่มีตัวส่วนเท่ากัน ณ ที่นี้ก็คือ ห้า คำตอบมันจะได้ ห้า เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่การบวกก็คือเอาข้างบนมาบวกกันนั่นเองนะครับ มันคือการเอาเศษมาบวกกัน ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่ดูอะไรเลยนะครับ เราจะดูที่ตัวเลขเลย ก็คือยังไงครับ หนึ่งบวกสี่ได้ ห้า ครับ และตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ เจ็ด ก็จะได้ ห้าส่วนเจ็ด ครับ เศษ ห้า ส่วน เจ็ด ลองนับดูก็ได้ครับ ผลรวมก็คือรวมทั้งหมดทั้งสีเหลืองและสีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ ได้ ห้า จากทั้งหมด หก เจ็ด เจ็ด ส่วนนะครับ ไฮไลท์ไว้ให้แล้วกันครับ ที่หนึ่งส่วนเจ็ดก็คือสีเหลืองตรงนี้นะครับ และเศษสี่ส่วนเจ็ดก็คือสีเขียวตรงนี้ครับ มาดูข้อที่สามครับ ถ้าเราใช้หลักการของการบวกทางด้านคณิตศาสตร์ไปเลยคืออะไรครับ เอาข้างบนมาบวกกันเลยครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด ฉะนั้นข้อนี้ได้เศษเจ็ดส่วนเก้าครับ เศษเจ็ดส่วนเก้า ด้วยเงื่อนไขอะไรนะ ตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนนะ ได้เศษเจ็ดส่วนเก้านับอีกทีดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมได้เจ็ดส่วนครับ จากทั้งหมด อ่า นับต่อนะ แปด และเก้า เก้า เก้า ส่วนครับ เก้า จะไว้คงเดิมนะครับ ส่วนตัวข้างบนนี้จับเอามาบวกกัน โอเคไหมนะครับ ขีดให้เห็นอีกทีนึงครับข้อที่สี่ครับ ฉะนั้นมันคืออะไรครับ เอาแปดมาบวกสามนั่นเองครับ ได้สิบเอ็ดครับ <coughs> ได้สิบเอ็ดครับ ส่วนคงเดิมก็คือ สิบสอง ลองนับดูสิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือแปดส่วนสิบสองนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่รวมกันแล้วได้ สิบเอ็ด ครับ จากทั้งหมด สิบสอง ส่วนนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ระบายไว้นิดนึงครับ นี่นะ แปดส่วนสิบสอง ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีส้มแล้วกันนะ อ่า อย่างนี้ครับ ข้อที่ห้าครับ เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด นะครับ บวกกับเศษแปดส่วนสิบเอ็ด ทำยังไงครับ สนใจที่ข้างบนเลยครับ แปดกับหนึ่ง หนึ่งกับแปด บวกกันได้เก้าครับ สิบเอ็ด คงเดิม หรือลองนับตรวจสอบดูครับ หนึ่ง ก็คือตัวนี้ครับ เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ นับตรงนี้ได้เก้าใช่ไหม ก็คือเศษเก้าส่วนตรงนี้ได้สิบเอ็ดช่อง ก็คือ สิบเอ็ด ช่องสีเขียวมีแปดส่วนนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อบวกกันแล้วก็คือเอาสองสีนี้มารวมกัน ก็เลยเป็นผลบวกของข้างบนอย่างเดียวนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นยังไงครับ คงเดิมนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะ เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวคือตรงนี้ครับ รวมกันแล้วได้เก้าครับ ก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดครับ มาดูข้อที่หกครับ ข้อที่หกยังไงนะ ถ้าจะบวกตัวส่วนเท่ากันก็คือเอาตัวข้างบนมาบวกเลยครับ หกบวกสามได้เก้าครับ ส่วนเหมือนเดิมก็คือเก้านะครับ เขามีหรือด้วย อ่ะ ว่ากันทีหลังนะครับ เราลองนับดูแบบที่เราเคยทำกันก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉะนั้นก็คือเศษหกส่วนเก้า นับให้หมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดมีเก้านะครับ ทั้งหมดมีเก้า ตรงนี้เรานับได้หกนะครับ ก็คือเศษหกส่วนเก้าครับ กับเศษสามส่วนเก้าเอามาบวกกันนะครับ เศษสามส่วนเก้าบวกกันแล้วได้เศษเก้าส่วนเก้า เพราะเรานับแล้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เต็มเลยครับ ทั้งเก้าช่อง เมื่อเต็มทั้งเก้าช่องมันก็คืออะไรครับ มองว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปก็ได้ครับ ก็คือหนึ่งครับ มันก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในกรณีที่เศษและส่วนเท่ากัน มันก็คือหนึ่งรูปนะครับ ระบายจนเต็มหนึ่งรูปนั่นเอง อันนี้เป็นไงครับ ข้อที่ห้า ระบายยังไม่เต็มหนึ่งรูปครับ ยังขาดอีกสองช่อง เขาก็เลยเรียกว่าเศษส่วนไง มันเป็นเศษมันไม่ครบ มันไม่ครบหนึ่งช่อง มันมีเศษอยู่เก้าช่องนะครับ จากทั้งหมดสิบเอ็ดช่อง อันนี้เศษเก้าส่วนเก้าก็คือครบหนึ่งช่องพอดีนะครับ ฉะนั้นเศษและส่วนถ้าเท่ากันก็เป็นหนึ่งนะ อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองก็เรียบร้อยครับ